สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมกับช่องน้าแบงค์คันโก่งนะครับ ก็วันนี้นะครับน้าแบงค์ก็จะมีเสื้อตกปลานะครับ มาแนะนำนานานะครับ ที่กำลังมองหากันนะครับ จากร้าน ที เจ Shop นะครับ ก็เสื้อตกปลาตัวนี้นะครับ ที่ผมได้สั่งทำขึ้นมานะครับ จะเป็น เสื้อทรงฮูดนะครับ ก็จะมีหมวกแบบนี้นะครับ ก็เนื้อผ้าตัวนี้นะครับ จะ ทำให้เวลาเราใส่นะครับ คือไม่ร้อนไม่อับนะครับ แล้วก็ นุ่มนะครับ แล้วก็แห้งง่ายนะครับ ผมเวลาโดนแดดนะครับ เนื้อผ้าตัวเนี้ย คือเวลาเราใส่ไปนานๆนะครับ ถ้าจะเป็นเนื้อผ้า แบบ ธรรมดานะครับ ก็อาจจะ ทำให้เสื้อนะครับซีดนะครับ ผมแล้วก็หดได้นะ แต่เนื้อผ้านะครับ เป็นเนื้อผ้าไมโครนะครับ เวลาเราใส่นะครับ ก็คือ เวลาออกแดดนะครับ จะ ซีดค่อนข้างที่จะยากนะครับ นานมากครับกว่าจะซีดนะครับ แล้วก็ เวลาซักนะครับ คือเนื้อผ้านะครับ จะไม่หดตัวลงนะฮะ แล้วตัว เสื้อนะครับ ทางร้านได้ออกแบบมานะฮะ ก็จะมีตัวระบายด้านข้างนะครับ เป็นระบายความร้อนนะครับผม นี่นะฮะ แล้วเสื้อตัวนี้นะครับ ก็ป้องกันแสงแดดได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อันนี้การออกแบบนะครับ อยู่ที่ทางเรานะครับ สั่ง ทางร้านนะครับ ว่าต้องการแบบไหนโลโก้แบบไหนนะครับ สั่งทางร้านได้เลยนะครับ ก็จะมีแบบผลิตแบบเสื้อทีมนะครับ แล้วก็แบบ ต่อคนก็มีนะครับผม แต่แบบต่อคนนะครับ ส่วนมากนะครับ ทางร้านก็จะมีแบบให้เลือกนะครับ แล้วก็ใส่โลโก้เอานะฮะ นี่นะครับ ทรงฮูดนะฮะ คือสีสันนะครับ อันนี้ผมออกแบบ เองนะครับ ก็คือสั่งทางร้านว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ทางร้านทำแล้วก็ส่งมาให้เราดูนะครับ ว่าถูกใจหรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะมีผ้าบัฟนะครับ ตัวนี้นะครับ แถมให้ด้วยนะฮะ นี่ครับผ้าบัฟ ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับวันนี้ นี่ ก็อีกตัวนะครับ เป็นตัวแรกเลย ตัวเนี้ยผมสั่งผลิตตัวแรกนะครับ นี่ครับ คือถูกใจครับ เนื้อผ้าของเขาแล้วก็ราคาของเขานะครับ ไม่แพงมากนะครับ นี่นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ใส่นุ่มนะครับ ไม่ค่อยร้อนมากด้วยนะฮะ เวลาเราอยู่กับแดดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบได้ถูกใจนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวที่ใส่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ก็มาพร้อมกับตัวสีขาวตัวนี้นะฮะ ก็ถ้านานะสนใจนะครับ เสื้อตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นทางเพจร้าน ที เจ Shop ไว้ให้นะครับ ก็ลองทักเข้าไปสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ